สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่สุเกม Roblox นะครับ วันนี้อยู่ใน map เอ่อ Saturday Night Swagging นะครับ เป็น map ที่ Friday Night นะครับ เหมือน Funky Friday แต่มันไม่รู้มันเป็นยังไงนะครับ แต่สิ่งที่ผมมาแล้วน่าสนใจมากที่ผมมาเล่นแบบนี้มันน่าสนใจมากเลยคือมีหก key เจ็ด key เก้า key เนี่ยฮะก็คือปุ่มที่มากกว่าเดิมนั่นเอง นะ Custom Skin อะไรเงี้ยเหมือนปกติเลยเหมือน Funky Friday เลย โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ โอเคเข้ามาแล้วมีเพลง Friday Night ขึ้นนะฮะ ก็โอเคนะครับเฉยๆ นี่ฮะ โอเคเข้าใจแล้ว อ่ามาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะฮะ Editor นี่คืออะไร ทำเพลงได้นะฮะ ทำ map ได้ อ๋อ ทำได้หมดเลย Option นี่คืออะไร อ๋อ โอเค ลูกศร Main score เย่ตรงกลางนะฮะ แล้ว speed สองพอนะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ น่าจะทั้งหมดน่าจะได้นะครับ โอเค Free play นี่คืออะไร map list อ๋อสร้าง map มาเล่นกัน เล่นตรงไหนได้บ้างเนี่ย หรือว่ามันไม่มีที่เล่นเลย หรือว่าเราต้องสร้าง ใช่ มันเป็นเกมสร้างห้องนะเดี๋ยวมาดู map กันก่อนนะครับ Top rank โอ้โห เรียกเป็นพันนะครับ มี tag shop มีด่านนะครับ ให้ซื้อ preview ได้ว่าเป็นยังไง อ๋อเฮ้ยด่านเยอะมาก สุดยอด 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 โอเคเรามาลองสร้างด่านแล้วเล่นดูนะฮะ map นี้นะก็บอกว่าคลิกที่ free play เพื่อเล่นนะฮะ Animation Shop โอ้โห default ดูท่า default เนี่ยอะไร เอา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 ผมเอานี้ดีกว่า เอานี้ดีกว่า โอเค Skin Shop คืออะไร อ๋อ ประมาณนี้ โอเค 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 เฮ้ยเอาไปออกไปได้อะโอ้ test ยี่สิบวิ ดูแบบว่าพึงความพอใจว่า เออ พอใจกับลูกศรแบบนี้ไหม นะฮะ นี่เวลากดค้างก็เป็นแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย กดรัวๆเป็นแบบนี้ เอ้ย ลูกศรหลากหลายดีนะฮะ ผมว่าแบบนี้ลูกศรน่าจะหลากหลายมาก อ๋อ ทดสอบเสร็จก็เป็นแบบนี้ ลูกศรกลมลูกศรพิกเซลเอ้ย มีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวซื้อแบบ กลมเหนือนะครับ ไม่ใช่แบบกลุ่มเนี่ย โอเค กด free play นะครับ เพื่อเล่น โอเค มีเพลงให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะฮะ มี week หนึ่งนะครับ week สอง ผมจะลองเล่นเพลงอะไรมันมี week เจ็ดไหม ยังไม่มี นีโอ มี มีทุก mod เลยนะ ที่แบบ ในเกมมันไม่มี นะฮะ Is impossible chart เอ้ย มีด้วยเหรอ นี่อะไร คืออะไร ลอง speed โอเค Ghost Note ไม่ต้องอ่ะไม่ต้อง Rainbow Note ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยนะนี่ไม่ต้องเลย โอเค จะเล่นแบบปกตินะฮะ ไม่ใช่ rank โอเค เล่นเลย สตาร์ทเลย โอ้โห เกมนี้มันจะเป็นยังไงกันนะเนี่ย โอ้ดูโน้ตอ่ะโอ้โห โอ้ลืมปิดโกสอยากให้มีอย่างเงี้ยใน Funky Friday เพลงเนี้ย ถ้ามียิ่งดีนะว่าผมชอบแบบเนี้ย โหวตอยู่นะ เพลงหน้าเดี๋ยวผมลองปรับแบบว่าอะไรแปลกๆดูนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเล่นจบหรือเปล่านะ อันนี้ดูออกแน่นอนนะฮะ ลูกศรแดง ทำอะไรเราไม่ได้หรอก มันเป็นลูกศรแดงแบบว่าไม่ใช่ลูกศรแดงแบบ แบบแบบ exploration อะเป็นลูกศรแดงแบบเหี่ยวขาวอะ ดูออกเลยอะแบบแยกออกเลย พอเราเป็นลูกเราใช้ลูกศรกลมแบบมันจะแยกออก โอ้โหเพียบ โอเคฮะ โอ้พลาดเยอะมาก มีห้าสิบห้านะฮะ ก็ใช้ได้นะครับ แรงบีนะครับ ซิกหกร้อยกว่า เฮ้ยก็ถือว่าไม่เลวนะฮะ รับเล่นเกมนี้ครั้งแรก ต่อไปนะครับ มาลองหาเพลงเล่นดูนะฮะ Eater อันนี้คืออะไร normal อ๋อ เป็นเรื่องความยากของเพลงนะฮะ มอดเพียบเลย นี่มอดอะไร เป็นมอดแปลกๆด้วยนะ ที่ไม่เคยไม่รู้จักอะ่ะ นะฮะ มอดเยอะมากกาเซโร่มีอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เอ้ยเวทแอนเดอร์ก็มีนะครับ นีออนนีออนสปองบ๊อบชาร่า มีเพียบเลยฮะ หลายมอดเลยนะฮะ ที่แบบที่แบบเวียดโยชิมันมีด้วยเหรอวะ ซี จี ไฟว์ นะครับ มอดเยอะมากนะครับ อันนี้อะไร ดูมอดดิ เต็มเลย เลือกสัตว์สันมิถุอันนี้โอสุนะครับ แมนเนีย เพลงทั่วไป โอเค ถือว่าจะมาลอง Official Map ลองเลือกแบบ Exploration ดูไหม เออไม่รู้ว่าจะเลือกเพลงอะไรเหมือนกันนะฮะ คิดไม่ออก เดี๋ยว ทำไมเป็นเพลงนี้วะ มันเป็นหน้ามองอุสวะ อ่ะผมจะเอาไปแบบ เรนโบว์นะครับ โอเค มีป้ายหยุดด้วย อ่ะ โอเค ดูดิจะเป็นยังไง Among Us แบบเวอร์ชันเพิ่มอุปสรรคให้ตัวเอง โอ้โห เพลงคุณแม่เป็นอะไรวะเนี่ย เป็นด้าเป็นแบบแค่เคยเจอเป็นมีแบบ Among Us อะอะไรวะเนี่ยเพลง ลูกศรเรนโบว์นะฮะ เจ๋งดี มีป้ายด้วย เพราะเหลือเกิน เพราะใจจะขาดนะก็ประมาณนี้นะสำหรับเพลงนี้นะครับ ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ถือว่าโอเค edit เพลงได้ เจ๋งดีได้ rank A นะฮะเอ่ออันนี้ stage นะครับซื้อ stage ได้นี่ space เหรอ ถ้าเป็นบนอวกาศวิโก้ Roblox เอช คิว โอ้โห ร้านค้านะครับ Alone อะไรร้องเพลงตรงไหนวะเนี่ยโอ้ยแต่ละที่สุดยอดมากโอเค นะครับ ถ้าเราจะเล่นเราก็ free play นะครับเพื่อเล่นนั่นเอง นะฮะเดี๋ยวหาเพลงแปลกๆก่อนว่ามีหรือไม่นะฮะอยากลองเล่นเพลงแช็กกี้ดูนะฮะว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะปิดไปกัน โอ้โห my god ขอดูก่อนว่าโอเค โอกตัว ใส่บ้างวะเนี่ยโอเคเอาเถอะ อ๋อนี่ โอเคโอเค โอ้โคตรยาก เอาใหม่ได้ไหมวะ ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอ้โห หืม มันน่าจะมีบอกให้เลือกกี่ตัวนะ เนี่ยไฮไลท์แบบนี้นะครับก็คือมีโน้ตหกตัว โอ้โหเฮีย ยากมาก ไม่ได้เล่นนานด้วย ใครไปเล่นได้ เออเมื่อก่อนก็เล่นได้นะแต่ มันต้องเป็นคนละปุ่มอะ เป็นคนละปุ่มว่าผมเล่นได้ อันนี้มัน อีกปุ่มหนึ่งชิบหาย แตกกูแตก กูแตกเลยฮะหลังจากนี้ ถ้าเล่นได้จริงๆกูแตกแน่ต้องไปปรับปุ่มอ่ะ ที่ปุ่มแบบ ดี เอฟ เจ เค อ่ะ เอส ดี เอฟ เจ เค แอล เย็บ เจ เค ยังไหวเว้ยแต่ปุ๊บเวนนี่ไม่ไหว อือดูดิ มึงดูดิ ทำกับกูได้ลงคอ สองร้อยตัว ปะเจ้า กล้วย ทอด พระเจ้ากล้วยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไอ้เหี้ยกู กูบอกเลยได้แรงดีโคตรแย่เลยฮะโอเคงั้นก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เล่นเพลงสนุกๆนะครับ นะฮะเป็นเพลงแบบ Friday Night ที่แบบ ใครเบื่อ Funky Friday หรือเบื่อแบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบบเบื่อเกม แนวเดิมๆแล้วลองมาเล่นหาอะไร ใหม่ๆดูนะครับ Friday Night แบบใหม่ก็แบบนี้มีโน้ตเก้าตัวมีเพลงใหม่ๆนะครับที่ไม่มีใน Funky Friday นะฮะก็ ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ